ทุกอย่างให้เป็นความรู้ ไม่ต้องถามว่าเวลาฉันหลงฉันทำอย่างไร คนผู้เจริญสติจะไม่มีคำถามเขามีกระแสของเขา เขามีกระแส กระแสแห่งมรรค มรรคคือดำเนินอยู่รู้อยู่ดูอยู่ มรรคคือดูอยู่ ไม่ใช่ไปท่องไปจำ มรรคคือดูอยู่นี่แหละ มันสุขก็ดูมันอยู่นี่แหละมันทุกข์ก็ดูมันอยู่นี่แหละ เห็นมันสุขเห็นมันทุกข์นะ เห็นมันรู้เห็นมันหลง ให้ดูอยู่เนี่ยหลงก็เห็นอยู่เนี่ย รู้ก็เห็นอยู่นี่ สุขก็เห็นอยู่นี่ทุกข์ก็เห็นอยู่นี่ นี่เรียกว่าเห็นกระแสของมรรค มรรคเป็นอย่างนี้มรรคคือดูคือเห็น ถ้าเห็นแล้ว ก็จบตรงนั้นแล้วหลุดพ้นไปแล้วถ้าเห็น เรียกเรียกว่าเห็นกระแสมรรคผล พอมันหลง มีความรู้สึกตัวอ้าวมันเป็นผลแล้ว ทำให้ทำเหตุให้มันเป็นผลความหลงเป็นเหตุความไม่หลงเป็นผล ทำได้ทันที เห็นบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆสิ่งที่มันหลงแล้วหลงอีกสิ่งที่มันหลงแล้วหลงอีกมันเป็นเรื่องดี มันหลงแล้วหลงหลงอีกก็รู้มันแล้วรู้มันอีกเนี่ยมันเป็นเรื่องดี มันหลงปู่เทียนสอนพวกเรา มันหลงไปทางความคิดหนึ่งครั้งก็รู้ทันมันหนึ่งครั้ง มันหลงไปทางความคิดอีกสองครั้งก็รู้ทันมันอีกสองครั้ง มันหลงไปร้อยครั้งพันหนก็รู้เท่าทันมันร้อยครั้งพันหน ปะโธ มันก็เก่งที่สุดแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละตัวปฏิบัติ นะให้มันหลงลงไป ถ้ามันหลงแล้วก็ รู้นะมันเป็นบทเรียนตรงนั้นด้วย ประสบการณ์ตรงนั้นด้วย ถ้าใครทำงานมีประสบการณ์มันก็ต้องเก่งแบบนี้ ทำงานที่มันผิดทำงานที่มันถูกมีบทเรียนไปเรื่อยๆการดูแลตัวเองก็เหมือนกันได้บทเรียนจากกายจากจิต อาการปัญหาต่างๆปัญญาต่างๆ ความโง่หลงงมงายต่างๆมันแสดงออกมาให้เราเห็นมันไม่ลี้ไม่ลับ จนไปเห็นรูปธรรมนามธรรม ไปเห็น อาการของรูปไปเห็นอาการของนาม ที่เขามีอยู่อย่างนั้น ไม่ใช่ตัวเรา มันเป็นอาการที่มันเกิดขึ้นธรรมชาติของรูปธรรมชาติของนาม เราก็เห็นในพบเห็นไม่ใช่คิดเห็นเป็นการพบเห็น เห็นรูปมันทำเห็นนามมันทำ เห็นรูปมันกำลังทำดีเห็นนามมันกำลังทำดี เห็นรูปมันทำชั่วเห็นนามมันทำชั่ว ถ้าได้เห็นอย่างนี้เนี่ย ถือว่าพอตัวแล้ว ถ้าเห็นรูปมันทำดีถ้าเห็นนามมันทำดี ถ้าเห็นรูปมันทำชั่วถ้าเห็นนามมันทำชั่วเนี่ยแสดงว่าช่วยตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้ แล้วก็จัดรูปให้ทำความดีแล้วก็ทำความดีได้ จัดนามให้ทำความดีให้คิดดีก็คิดดีได้ คิดถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติคิดถึงศีลของตนคิดถึงทานของตน คิดถึงคุณของพระพุทธเจ้าน้อมมาไว้ในเรา คิดถึงพระธรรมเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาน้อมมาไว้ในเรา คิดถึงพระสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควร ทางลองดูมันตรงไหม ออกจากทุกข์เป็นไหมสมควรไหมสม่ำเสมอไหมคงเส้นคงวาไหม นี่เราก็ดูตัวเราแบบเรียกว่ารูปมันทำนามมันทำ ไม่มีใครไม่รู้รูปทำไม่มีใครไม่รู้นามทำมันทำอยู่ นามมันก็ทำอยู่มันทำอะไร ทำกรรมทางความคิด ความคิดก็ถือว่าเป็นกรรมหนัก เป็นกุศลก็มีเป็นอกุศลก็มีความคิดเป็นบาปเกิดจากความคิดผิดศีลเกิดจากความคิดก็มี ศีลบริสุทธิ์เกิดจากความคิดก็มีไม่ใช่จะผิดเฉพาะกาย ไปฆ่าเขาไปลักของเขาไปประพฤติผิดสิ่งเขาหวงแหนหวงห้าม เพราะนั่นจึงเรียกว่าผิดศีลไม่ใช่ สิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยมันเป็นศีลสิกขา เป็นศีลที่ย่อยออกมาเข้าถึง เป็นบริสุทธิ์ที่ศีล ถ้าเราเจริญสติมันก็สำรวมอายตนะ บางทีเรารู้อยู่นี่ตาเลยไม่เริ่มใช่เลย หูก็ไม่ได้ใช่เลย มันมีแต่ตัวรู้มันจะสร้างอินทรีย์ใหม่ เรียกว่าสติอินทรีย์ มันจะใหญ่กว่าตากว่าหู ใหญ่กว่าจมูกลิ้นกายใจ ใหญ่กว่ารูปกว่ารสกว่ากลิ่นกว่าเสียง ถ้ามีสติอินทรีย์แล้วมันเป็นใหญ่ ถ้าได้ใหญ่ถ้าได้รู้อย่างนี้แล้วเนี่ย มันก็เป็นศีลขึ้นมาสำรวมอายตนะ สำรวมในพระปาติโมกข์ เป็นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามข้อที่พระองค์อนุญาต ไปง่ายๆไปง่ายๆไม่ฝืนไม่ทวน ไม่ทวน เอียงไปไหลไป สู่มรรคสู่ผลสู่ความดี เห็นความชั่วเห็นความทุกข์กระตือรือร้นความทุกข์ก็ไปใส่ช่วยตัวเอง ความหลงเนี่ยกระตือรือร้น ไม่มีอะไรที่จะถึงอกถึงใจเท่ากับแก้ความหลงที่เกิดขึ้นกับเรา เหมือนเราทำงานทำการ ไม่มีงานคิดใดที่จะแก้สิ่งที่มันผิดอันตรายได้สำเร็จ เหมือน หลวงพ่อมาจากสิงคโปร์ ช่วงขุดสระหลวงพ่อก็อยู่กับมาตรงนี้มันน้ำไหล คันคูพังลงไป เอาละปะเนี่ย ต่อรถเห็นมาเอาใส่ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้เอาใส่ตรงนี้ เขาใส่เต็มปั๊บโอ้ จุดอ่อนมาอยู่ตรงนี้ทำได้แล้ว มันถึงอกถึงใจ การแก้สิ่งที่มันอันตรายมันจะเสียหายทำให้มันดีขึ้นมา การสอนตัวเองมันมีรสชาตินะ เปลี่ยนความร้ายเป็นความดีเนี่ยโอ้มันกระตือรือร้นอ่ะ มันกระโดดเข้าใส่เลยทุกหลงโกรธ มันกระตือรือร้นนะ ไม่มีงานชิ้นใดที่จะพออกพอใจเท่ากับเปลี่ยนความร้ายเป็นความดี เปลี่ยนผิดเป็นถูก โดยเฉพาะภาวนางานที่เราทำอยู่เนี่ย มันเป็นงานสร้างความดีจริงๆทำได้ทันทีจริงๆภาวนาเราก็เรียกสิภาวนาก็คือเปลี่ยนความร้ายเป็นความดี ภาวนาก็คือการขยันรู้นี่ ภาวนา ไม่มีใครไม่รู้ก็รู้ได้ทุกครั้งรู้ต่อกันเป็นเปาะเป็นเปาะไป นี่ถึงอกถึงใจ แต่เปลี่ยนตัวหลงเป็นตัวรู้ เปลี่ยนหลายครั้งหลายคราว มันก็จบเป็นเหมือนกัน ในเรื่องของกายของใจเราเนี่ยมันจบเป็นเหมือนกัน เพราะทำไมมันจึงจบเพราะมันไม่งอกไม่งามขึ้นมาหลายอย่าง มันก็เรื่องเดียว ความโกรธก้อนเดียวความหลงก้อนเดียวความโลภก้อนเดียวความทุกข์ก้อนเดียว ความวิตกกังวลเศร้าหมองก้อนเดียว ความรักความชังก้อนเดียว ความไม่โกรธความไม่โลภความไม่หลงก้อนเดียว มันก็มีเท่านี้จริงๆ แปดหมื่นสี่พันเรื่อง มาย่อลงอยู่กับตัวรู้ตัวหลง ตัวหลงมันก็ทำให้เราเห็นแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวรู้ได้ เราจับสายบังเหียนมันเลยตอนนี้นะ จับหัวโผมันเลย จับสายบังเหียนอยู่ในกำมือเราได้ทันที การดูแลตัวเองนะ เหมือนกับเราจับควายที่มันสนตะพายแล้ว วัวถึกที่มันดุร้ายจับเข่ามันได้แล้ว แม้นมันจะดิ้นไปขนาดไหนถ้าเราได้จับก็มีโอกาสเชื่องได้ มีโอกาสเชื่องได้เมื่อเราจับวัวจับควายไปไป มันดิ้นพาเราวิ่งไป พอดีก็หย่อนไปแล้วก็ค่อยๆดึงมาแล้วมันก็กลับ แต่สมัยก่อนหลวงหลวงพ่อมีภาพสไลด์นะ เวลาสอนธรรมะในบางครั้งก็เอาภาพมาฉายประกอบ เดี๋ยวนี้มันไปไหนหมดก็ไม่รู้ คนนั้นเอาไปคนนี้เอาไป ชีวิตของเราเปรียบเหมือนกับวัวถึก วัวถึกที่มันดุนะ ถ้าคนใดที่ไปจับมันมันก็ไม่ค่อยจะให้จับ เมื่อจับมันแล้วมันก็สู้ แต่ว่าวัวถึกตัวนี้ แต่ก่อนมันสีดำ แล้วมันมีที่จับอยู่มีเชือกห้อยอยู่จมูกมัน ข้า ขนาดแขนเนี่ย แต่เราก็ต้องมีวิธีจับเอาหญ้าล่อมาภาพสไลด์หลวงพ่อ บุคคลเพื่อจะหวังจับวัวถึงเอาหญ้าล่อ แต่มันก็ให้จับพอมาจับแล้วมันก็ดิ้น เราก็หย่อนหย่อนไปแล้วค่อยดึงมา แล้วค่อยสอนก็อยู่กับมันไป เวลามันดิ้นที่ใดก็สอนมันรู้สึกตัวมันก็ดิ้นนะ เป็นเราฝึกตัวเรานี่แหละ ถ้าฝึกใหม่ๆมันจะดิ้นเก่ง เราจับวัวใหม่ๆมันจะดิ้น การดิ้นของวัวมันเป็นเรื่องดีไม่ใช่ถูกว่าเออเราเขากำลังจับเราแล้วหรือมันเราหว่านแห หว่านแหไปถูกปลา พอปลามันรู้สึกว่ามันถูกแหมันก็จะต้องดิ้นแน่นอน ไม่มีปลาตัวใดที่จะนอนอยู่เฉยๆมันก็ต้องดิ้นหาทางออกการมาสอนตัวเราก็เหมือนกัน แต่ก่อนยังไม่เจริญสติปรากฏว่ามันไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ แต่พอมาเจริญสติโอ้โหมันไหลออกมา เหมือนปล่อยเป็ดออกจากคอก ไหล ไปอย่างนั้นนะ ถ้าถ้าหลวงพ่อเปรียบ วิธีเจริญสติไม่ใช่ดูเป็ดที่มันไปตามไป ดูประตูมันมันออกไปก็รู้แล้วตัวไหน ถ้าเราจะนับเป็ดก็นับตรงประตูเนี่ยไม่ใช่ตามนับมันไปไม่สำเร็จ ก็เจริญสติของมันกันไปดูความคิดมันไหลเนี่ยดูตักตัก หลวงพ่อเทียนก็บอกว่าให้ดูตักตัก ดูตรงนี้ความคิดไปก็รู้ตัดแล้วความคิดไปก็รู้ตัดแล้ว มันก็เลยไม่ยากของยากกลายเป็นของง่าย ถ้าเราฝึกหัดใหม่ๆมักจะไปเจอความคิดถ้าไม่คิดก็ง่วง หาเรื่องที่ทำให้เรา มีงานมีการแล้วก็เป็นงานเป็นการจริงๆ ความง่วงมันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้ศึกษาความคิดมันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้ศึกษา พยาบาทอะไรมันเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้ศึกษาอย่ากระโจนเข้าไปเป็นกับมันง่ายๆดูมันเอออันนี้มันก็มีนะ กายนี่ก็มีจริงๆมันแสดงความปวดความเมื่อยความปวดความเมื่อยของกายของจิตเขาเรียกว่าเวทนาเอ้ามันก็มีอยู่จริง เอาจิตที่มันคิดไปโน่นแล่นไปแล่นมาก็มีอยู่จริงเราก็รู้ได้ตัวรู้ตัวเดียวเข้าไปรู้ไปรู้ไปเคาะไปเคาะไปเคาะเท่านั้น ธรรมที่มันเกิดครอบงำจิตเป็นอกุศล ความง่วงเหงาหานอนมาเนี่ยเรียกว่าอกุศลครอบงำจิต ธรรมที่เป็นกุศลก็มีบางทีก็โปร่งใสสบาย ยิ้มแย้มแจ่มใสก็มีเหมือนกัน เรียกว่าเป็นธรรมที่เป็นกุศลเป็นธรรมที่เป็นอกุศลรู้มันทั้งสองอย่าง ความสุขก็รู้มันความทุกข์ก็รู้มัน ความไม่สุขความไม่ทุกข์แต่มันจะพร้อมที่จะเป็นสุขเป็นทุกข์ก็ไม่อยู่รู้มันเหมือนกัน นี่ปฏิบัติธรรมมันเป็นสูตรสมบูรณ์แบบ ถ้าเป็นการศึกษาก็อุดม ชั้นอุดมมีทุกรสทุกชาติ หาให้ทั้งทุกรสทุกชาติ เราก็ต้องผ่านเราเอง ไม่มีใครจะให้ใบประกาศให้แก่เรา ถ้าเป็นปริญญาก็ เราก็ได้เองชำนิชำนาญเองญาตปริญญาชำนาญทุกเรื่อง ที่มันเกิดขึ้นกับกายกับจิต เห็นหมดทุกเรื่อง เรียกว่าญาตปริญญาอย่างรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว คำว่ารู้แล้วรู้แล้วตัวนี้นะ มันเป็นพระอรหันต์รูปแรก คือพระญาโกณฑัญญะ ที่ว่ารู้แล้วรู้แล้วเป็นผู้ที่รู้ก่อนใครทั้งหมดนะ เรียกว่าญาณอย่างรู้ ญาตปริญญาอย่างรู้แล้ว ความหลงก็รู้แล้วความไม่หลงก็รู้แล้ว ตีลักษณะปริญญาแจกแจงได้ อืมแจกแจงได้เช่นความโกรธเกิดขึ้นรู้ล่วงหน้าไปเลยความโกรธก็ไม่เที่ยงหรอก รู้ไปต่อก่อนออกไปความโกรธไม่ใช่ตัวใช่ตน รู้ไปแล้วแจกแจงแล้ว เลยไม่มีที่ตั้งเลยความโกรธเพราะมันไม่ใช่ตัวตนเพราะมันไม่เที่ยง เรียกว่าแจกแจงไป ย่อยออกซักสะพานออก ไม่ใช่ต่อสะพานให้มัน ซักสะพานออกมันไม่มีที่ไประบาดไปหยุดตกตรงตรงนั้นแล้ว เรียกว่าแจกแจงเป็นปริญญา ปหานปริญญาทำให้หมดไป สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับจิตกับใจเนี่ย ทำให้หลุดพ้นได้ทุกอย่าง ทำให้พ้นไปได้ทุกอย่างล่วงข้ามไปได้ทุกอย่าง ทะลุทะลวงได้ทุกอย่าง ภาษาของธรรมภาษาของความรู้สึกตัว นี่คือการศึกษาคือการปฏิบัติ บางผู้บางคนก็มีอารมณ์ได้อารมณ์ พอได้อารมณ์เราก็ ก็อยากให้หลง มันจะมี กินตญาณ มันรู้ในความคิดรู้จนเอาไม่อยู่ เลยกินตญาณ อะไรๆก็รู้ไปหมดเลยมองอะไรรู้ไปหมดเลย ว่าแต่อย่าเข้าไปเป็นผู้รู้เห็นมันรู้ ถ้าเข้าไปเป็นผู้รู้ก็นั่งรู้คิดรู้เดินรู้อยู่ตรงนั้น บางทีมันอยากจับปากกาขึ้นมาขีดมาเขียน เรื่องนั่นเรื่องนี้ไปมันเขียนเขียนหนังสือก็อาจจะเขียนดีด้วยเขียน ได้อย่างดีที่สุดเลย มันจะไปหลงความรู้แต่จินตญาณนี่มันหมดเป็นนะ มันจืดเป็น เขาเรียกว่าอยู่ในขั้นวิปัสสโนมันหลง เกิดปิติอิ่มอกอิ่มใจ ไม่รู้จักนั่งไม่รู้จักนอนก็ไม่นะอิ่มใจ สุขใจ เหมือนกับ พระอนุรุทธะ พอได้ เข้าถึงธรรมแล้วโอ้ยสุขหนอ สุขหนอ อยู่กติองค์เดียวก็สุขหนอ สุขหนอพระอานนท์ได้ยินพระวาลีได้ยิน ก็มาถามทำไมท่านอนุรุทธะ ทำไมท่านจึงพูดว่าสุขหนอสุขหนอ อนุรุทธะเป็นกษัตริย์หนุ่มนะพ่อเป็นกษัตริย์ มอบราชสมบัติให้ลูก สืบศาสนทายาท สมัยที่เป็นกษัตริย์ปกครองบ้านเมือง ก็ต้องรับผิดชอบดูไพร่ฟ้าประชาราษฎร์สุขมาทางไหนทุกข์มาทางไหนคอยดูแล ตรวจการตรวจงานอยู่ พอมาบวชพอมาปฏิบัติธรรมพอได้รสของพระธรรมแล้ว มันก็มันก็เลยออกมาเป็นเสียงเออสุขโอ้สุขหนอต่างเก่าแต่ก่อนกังวลเรื่องโน่นเรื่องนี้ อ่าเพราะรับผิดชอบ ก็เลยพูดให้พระสารีบุตรโอ้แต่สมัยก่อนข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์ ก็คิดเรื่องบ้านเรื่องเมืองคิดเรื่องปกครองประเทศชาติเรื่องความผาสุกของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ก็กังวลเรื่องโน่นเรื่องนี้ไป พอมาบวชได้ปฏิบัติธรรมมันเข้าใจชีวิตของตนเองมันไม่เคยเจอก็เลยสุขหนอสุขหนอให้ข้าพเจ้าว่าไปบ้างก็ไม่เป็นไรดอก มันออกมาอย่างนี้ออกมาก็เลย ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้ อ่าสมัยก่อนเขาก็ อนุรุทธะก็เป็น ทายาทพระพุทธเจ้าเป็นลูกน้องชายพ่อ พอดีมันสุขหนอสุขหนอนะ พอดีก็นั่งยิ้มนะ เคยเป็นเหมือนกัน ไม่กินข้าวคือน้ำลายตัวเองก็แซ่บอิ่มนะ ปิติเนี่ยโอ้ยไหลเหมือนใบหน้าเหมือนกับมีน้ำฝนไหลลิ้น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  หลวงพ่อเทียนก็บอกอย่าไปหลงความสุขนะ โอ้ยหลวงพ่อเอ้ยมันมาดีแต่เนาะความสุขเนี่ย คนสามารถพ่อมาพบคอยสุขแค่น้อยนะเพียง หลวงพ่อเทียนก็ไปติดสุขมันก็เสียเวลาเจริญสติเรื่อยไป หลวงพ่อเทียนต้องเข็นออกจากความสุขเข็นออกจากปิตินะมีเหมือนกันอ่ะ มันมีเหมือนกันอารมณ์ของกรรมฐานเนี่ยอารมณ์ที่เป็นทุกข์ก็มีเหมือนกันนะบางครั้ง บางทีมันก็อารมณ์อะไรไม่รู้ไม่มีอะไรเลยหมดเนื้อหมดตัวก็มีเหมือนกัน แต่อย่าลืมสตินะสร้างสติเรื่อยไป มันก็มีหลายรสหลายชาติหลักของเราจริงๆนี่แหละคือความรู้สึกตัวตั้งแต่ต้นจนถึงท่ามกลางและที่สุด นะการปฏิบัติธรรมนะ อันมีสูตรอยู่ ไม่ใช่เรามาคว้าน้ำเหลวมางม อะไรต่างๆไม่ใช่มันเป็นสูตรอยู่กายเราก็มีจริงใจเราก็มีจริงสติมันก็มีจริงความหลงก็มีจริง นี่มันมีสูตรสูตรของบุญก็มีสูตรของบาปก็มี สูตรมรรคสูตรผลก็มี หาได้จาก การปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าจะพูดแล้วนี่แหละ ภาวนามยปัญญา ถ้าเป็นพระอรหันต์ตรงนี้เขาเรียกว่าสุขวิปัสสโก ผู้เจริญวิปัสสนาล้วนล้วน ไม่ได้ทำฌาน ถ้าเป็นฌานก็เป็นฌานที่ใช้ได้เลย เปลี่ยนความหลงเป็นความรู้ก็เป็นฌานนะฌานคือสตินี่แหละ ฌานยอดเยี่ยมที่สุดคือสติจนเป็นมหาสตินี่ มีสติแล้วแลอยู่มีสติแล้วแลอยู่นี่คือฌานนะยอดเยี่ยมที่สุด ถ้าฌานแบบเงียบไม่รู้อะไรเลยเออก็มีเหมือนกัน เป็นแบบนั้น เพราะนั้นนี่ มันมีได้เป็นได้แต่ว่าอย่าไป คิดหาพูดให้ฟังแล้วอยากให้เป็นเหมือนหลวงพ่อว่า อย่าไปคิดอย่าไปเอาความคิดมาใช้หาคำตอบจากความคิด เอาการกระทำให้มีการกระทำจึงให้มันสมชื่อว่ากรรมฐานกรรมตัวนี้แหละจะจำแนกไปเอง
ถ้าหากเรายังไม่รู้สิ่งที่สมมุตินั่นก็คือว่าเราตายด้าน <laughs> เราตายด้าน มันด้าน การศึกษาธรรมะนี้ดูปรากฏว่ามีมากที่สุดแต่ว่าศึกษาไปเท่าใดก็ยิ่งสงสัยขึ้นมาเท่านั้น ความสงสัยได้เป็นความทุกข์หรือความสุข ถ้าหากคนที่ไม่ฉลาดกับคนโง่เป็นคำเดียวกัน คนที่ไม่ฉลาดก็เลยไม่รู้ว่าอันนั้นแหละทุกข์ คนโง่ก็เช่นเดียวกัน คนโง่ก็ไม่ไม่รู้นั่นแหละจึงว่าทุกข์ ทุกข์ทุกข์ อย่างนั้นคนฉลาดแบบนี้ครับคนมีปัญญาแบบคนฉลาดกับคนรู้ คนมีปัญญากับคนรู้ ฉะนั้น ผมเปิดอบรมที่ไหนที่ไหนก็มักมีคนถาม หลวงพ่อมีคนถามบ่อยๆนะ แต่ละวันละวันนี่ไม่เว้นวันเลย ถ้าไปในสำนัก ปฏิบัติธรรมแล้วต้องมีคนถาม อะไรคือรูปอะไรคือนามอะไรรูปธรรมอะไรนามธรรมถามจนตาย ถามจนตายถามคนนี้สงสัยแล้วคนนั้นตอบปัญหาให้ไปถามคนนั้นอีกแล้วนะคนนั้นตอบปัญหาให้ ถามจนตาย ไม่รู้ จะรู้ได้ทำไม หลวงพ่อเคยพูดให้ฟังแล้วธรรมะจะรู้ล่วงหน้าไม่ได้ จะรู้เพราะการคาดคิดไม่ได้ จะรู้เพราะเรียนหนังสือไม่ได้ จะรู้เพราะว่า เราไปอ่านหนังสือไปถามคนนั้นคนนี้จดจำไม่ได้ ไม่ได้โดยเด็ดขาด ที่หลวงพ่อพูดนี่ทำไมหลวงพ่อพูดแต่ความเก่าอย่างนี้ ความใหม่ไม่มีหรือหลวงพ่ออาจจะมีคนสงสัยขึ้นมาอย่างนั้นก็ได้ ก็พูดความเก่านี่แหละให้ฟัง แต่มันก็ยังไม่รู้ เพราะธรรมะเป็นของเดิมแท้ของเก่าจริงๆที่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบแล้วท่านนำมาสอนสอนความเก่านั่นแหละแต่มันไม่รู้ ไม่รู้เพราะเรื่องอะไรไม่รู้เพราะมันไม่สนใจ มันสนใจในการพูดการคุยกัน เรารู้อย่างนั้นเรารู้อย่างนี้รู้อย่างนั้นก็รู้แต่มันรู้เข้า มันรู้เข้ามันไม่ใช่รู้ออกมันรู้เข้า ความรู้จึงได้มีหกระดับด้วยกันหลวงพ่อเคยพูดให้ฟังว่าผมรู้ รู้จักรู้จำรู้จักมาจากคนอื่นรู้จำเพราะหูได้ฟัง รู้แจ้งรู้จริง รู้เข้าแบบนี้รู้แล้วเข้าไปในความรู้อีกแล้วอันนี้อันนั้นเขาเรียกว่าวิปัสสนู รู้ออกปะเนี่ยรู้ออกจากความรู้ของวิปัสสนู ดังนั้นที่นำมาเล่าให้ฟังเพราะความจริงใจเพราะว่าเวลาเราน้อย ที่หลวงพ่อมาพูดข่าวนี้เนี่ยคือว่านอกเหนือจากของแพทย์ไปแล้ว แพทย์เขารักษาตัวหลวงพ่อเนี่ยเขาไม่ให้หลวงพ่อพูดคือให้เขาถนอมตัว เพราะว่าโรคหลวงพ่อจะกำเริบเลวเพราะว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของหมอของแพทย์หลวงพ่อน่าสงสาร น่าทุเรศ ทำไมคนไม่เป็นอย่างนั้นพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกทำไมไม่เข้าใจหลวงพ่อคิดอย่างนี้หลวงพ่อเอ๊ะมนุษย์ เอ๊ะธรรมดาคนนี่เป็นอย่างนี้เนาะ พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนบัวสี่เหล่า เรานึ่งมันอยู่ใต้ดิน ยังเป็นตุ่มอยู่ใต้ดิน เรานึ่งขึ้นมาขึ้นกลางน้ำ เรานึ่งขึ้นมาพ้นน้ำเราที่สองคอยรับ ระดับคนมีปัญญานะคอยฟัง และก็ปฏิบัติตาม คนบางคนยังไม่ได้มีปัญญาพออาศัยการฟังหลายเทื่อ หลายครั้งหลายหน แล้วก็จำได้โอ้ท่านพูดอย่างนั้นนำไปปฏิบัติที่อยู่ในน้ำนั่นน่ะยังเป็นอาหารของสัตว์ บางทีที่ตุ่มอยู่ในน้ำก็ยังเป็นอาหารของสัตว์ บางทีอาจจะออกมาไม่ได้ คนเราก็มีหลายระดับเช่นเดียวกัน ที่หลวงพ่อมาพูดเนี่ยคือพูดด้วยความจริงใจ หลวงพ่อคิดว่า แต่ละครั้งละหนเนี่ยหลวงพ่อพูดเนี่ย หลวงพ่อไม่ได้ยืมเอาคำพูดของพระพุทธเจ้ามาพูดเลย พระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดียเกิดในประเทศอินเดียหลวงพ่อเขียนหนังสือไม่เป็น อ่านหนังสือไทยไม่ได้ เขียนหนังสือไม่เป็นเพราะหลวงพ่อไม่ได้เรียนภาษาอินเดียและไม่ได้เข้าโรงเรียนก็เลยเขียนหนังสือไม่เป็นอ่านหนังสือไม่เป็น เราจะเอาคำพูดความรู้ ความเข้าใจความสัมผัส ของเรามี เราเป็น นี่เดี๋ยวเอามาเผยแพร่ เพื่อให้คนรู้จัก คำพูดอันนี้ได้มาจากที่ไหนได้มาเพราะการปฏิบัติธรรมการเจริญสติ คุณค่าของการเจริญสตินี่ดีมาก จะเทียบเป็นเงินอัตราเงินทองไม่ได้ จะเทียบเป็นเงินร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านไม่ได้ หรือจะเทียบกับบุคคลที่เรียนความรู้มาแล้วได้ ทางโลกเรียกว่า ปริญญาสั้นปัญญาเนี่ยปริญญาเนี่ยคำว่าสั้นปัญญาแล้วปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนั้น เอาไปซื้ออันนี้ไม่ได้ และผู้ที่เคยบวชเรียนเขียนอ่าน นักธรรมตรีโทเอกจนเป็นมหาปริญญา อันนี้ก็เอาไปแลกกับความรู้ที่การเจริญสติไม่ได้ จะไปเทียบกันไม่ได้ โดยเด็ดขาด จะเทียบได้แต่เฉพาะผู้ที่เจริญสติ เจริญปัญญาเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาจริงๆดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงอุทานเอาไว้ว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นก็เห็นพระพุทธเจ้าหรือพระตถาคต ผู้ใดไม่เห็นธรรม คนนั้นก็ชื่อว่าไม่เห็นพระพุทธเจ้าไม่เห็นพระตถาคต อยู่ใกล้ขนาดไหนก็ไม่เห็นเลยเพราะไม่รู้ธรรมะ เพราะไม่รู้ความหมายมันก็เลยรู้ไม่ได้ ดังนั้นคำพูดเนี่ยไม่ได้ไปจำเอาจากตัวหนังสือ และไม่ต้องแปล หลวงพ่อเป็นคนไทย เกิดในเมืองไทยพูดภาษาไทยแท้ๆก็ยังไม่รู้ แล้วเราจะไปมัวแปลเอาภาษาบาลีมาพูดให้คนไทยฟังมันก็ยิ่งไม่รู้ ตอนนี้ขอพูดย้ำอีกพักหนึ่ง บางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่า ทำไม ไม่พูดตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มันจะเป็นการทำลายพระพุทธเจ้าไปละมั้งเป็นมิจฉาทิฏฐิไปละมั้งถูก เพราะบุคคลพูดเช่นนั้นเขาคิดอย่างนั้น เราลองคิดดูมาที่นี่ อายุไม่เกินหกสิบปีเจ็ดสิบปี ไม่เกินอยู่ในระดับนั้น แล้วพ่อของเธอสอนคำแรกที่สุด สอนยังไง อยู่ที่ไหน ท่านนั่งหรือนอน กำลังทำอะไรบ้างท่านสอนจำได้ไหมรับรอง ไม่มีคนใดจำได้ หลวงพ่อเคยถามมาได้อย่างน้อยเป็นพันพันคน ไม่มีใครจำได้ทั้งหมด อายุเพียงยี่สิบปียี่สิบห้าสิบหกปีได้จำไม่ได้ จำไม่ได้แม่ถอนเธอคำแรกสอนอยู่ที่ไหน จำได้ไหม จำไม่ได้ พูด เรื่องอะไรจำให้ได้ แล้วเธอเป็นคนโง่หรือเป็นคนฉลาดถ้าพูดอย่างนี้ก็ถามตัวเองบ้าง พระพุทธเจ้าตายไปแล้วไม่กี่วัน มีภิกษุองค์หนึ่งจ้วงจาบต่อพระธรรมวินัย ได้ทำสังคายนาขึ้นครั้งแรก คนมีปัญญารู้ทันทีคนที่ไม่มีปัญญาก็ยังไม่รู้อันนี้ มันนี้สังคายนาครั้งที่สอง ก็เช่นเดียวกัน จนสุดท้ายสังคายนาครั้งที่ห้า พระพุทธเจ้าปรินิพพานตายหรือสวรรคตจะว่าอย่างก็ได้ได้สี่ร้อยกว่าปีแล้ว แล้วเราจำได้ไหม เอ๊ะเรามาคิดดูแล้วอายุเราเพียงสามสิบ